สวัสดีค่ะวิวโปรดีนะคะ วันนี้วิวโปรดีก็จะมี New Nissan Kicks e-Power นะคะ มาแนะนำลูกค้าทุกท่านค่ะ รุ่นที่ได้ชมกันนี้นะคะ คือรุ่น Autech ค่ะ รุ่น Autech สีน้ำเงินนะคะ ราคาอยู่ที่ 949,000 บาทนะคะ ถ้าเป็นสีน้ำเงินหลังคาดำก็บวกเพิ่มอีก 10,000 บาทนะคะ เดี๋ยววิวพาไปชมกันนะคะ ว่ามีโปรโมชั่นอะไรกันบ้างนะคะ ถ้าลูกค้าที่เน้นดอกเบี้ยก็จะเป็นดอกเบี้ย 1.99% นะคะ ดาว 25% ถึง 30% ผ่อนนาน 4 ปีค่ะ ลูกค้า First สามารถเช็คสิทธิ์กับวิวได้เลยนะคะ ลูกค้าจะได้รับส่วนลดดอกเบี้ยไปอีกเหลือ 1.69% นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สายตรงหาวิวได้นะคะ วิวพาไปชมระบบของ e-power กันนะคะ ให้กำลังสูงสุด 136 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 280 นิวตันเมตรค่ะ อัตราการประหยัดน้ำมันนะคะ อยู่ที่ 26.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ระบบการขับขี่นะคะ Drive Mode นะคะ มีทั้งหมด 4 โหมดนะคะ Normal Mode ค่ะ Sport Mode ค่ะ Eco Mode ค่ะ และ EV Mode นะคะ ไว้คลิปหน้าวีจะไปอธิบายให้ชมอีกนะคะ ว่าแต่ละโหมดใช้งานกันยังไงบ้างนะคะ วิวมาอธิบายระบบ e-power system กันนะคะ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 100% ค่ะ โดยเปลี่ยนน้ำมันเป็นพลังงานไฟฟ้า จึงออกตัวได้เร็วเร่งแรงดั่งใจค่ะ โดยไม่ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้งานนะคะ step ที่ 1 ค่ะ เครื่องยนต์น้ำมัน step ที่ 2 ตัวแปรกระแสไฟฟ้าค่ะ step ที่ 3 เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะคะ step ที่ 4 เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าค่ะ เมื่อขับขี่ในเมือง อัตราประหยัดน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ 26.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ วิวพาไปชม e-Pedal Step กันบ้างนะคะ เป็นเทคโนโลยีคันเร่งอัจฉริยะนะคะ ที่เร่งและชะลอได้ในคันเร่งเดียวที่ smooth กว่าเดิมนะคะ มาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยรอบคัน กล้อง 360 องศาค่ะ Nissan Connect ระบบล้ำสมัยที่เชื่อมต่อ New Nissan Kicks e-Power ที่กับสมาร์ทโฟนของคุณ ในการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทาง Navigator System ผ่าน Google Map และระบบสั่งการด้วยเสียงอัจฉริยะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ Nissan Warranty Policy รับประกันคุณภาพสูงสุด 3 ปี หรือ 100,000 กิโลเมตร แล้วแต่ระยะใดถึงก่อน Nissan Kicks e-Power มอบความมั่นใจในการขับขี่ที่ครอบคลุม รับประกันรถยนต์ใหม่ ระยะเวลา 5 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตร แล้วแต่ระยะใดถึงก่อน รับประกันระบบ e-Power 5 ปี หรือ 100,000 กิโลเมตร แล้วแต่ระยะใดถึงก่อน รับประกันแบตเตอรี่ 10 ปี โดยการรับประกันครอบคลุมค่าแบตเตอรี่ค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ของการเปลี่ยนแบตเตอรี่และค่าแรงในการดำเนินการ นิสสันพร้อมดูแลคุณ บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ค่าบำรุงรักษาฟรีค่าแรงเช็คระยะ 10 ครั้ง ค่าเช็คระยะต่ำเทียบเท่ากับรถยนต์อีโคคาร์ เพราะระบบ e-Power ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเช็คระยะ คำมั่นสัญญาต่อลูกค้าของนิสสัน วิวมาแจ้งให้ทราบนะคะว่ารุ่นที่มีจำหน่ายมีรุ่นอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากรุ่น E ค่ะ ราคาอยู่ที่ 759,000 บาทค่ะ รุ่น V ราคาอยู่ที่ 829,000 บาทค่ะ รุ่น VL ราคาอยู่ที่ 899,000 บาทค่ะ และรุ่น Alltech ค่ะ ราคาอยู่ที่ 949,000 บาทค่ะ สีรถที่มีจำหน่ายในรุ่น Alltech นะคะ มีสีน้ำเงินหลังคาดำ สีเทาหลังคาดำ สีขาวมุกหลังคาดำ และสีดำล้วนค่ะ คันเกียร์ไฟฟ้าใหม่ตกแต่งด้วยวัสดุสีดำ Piano Black พร้อมไฟตกแต่งขอบรอบคันเกียร์ง่ายต่อการใช้งาน ที่วางแก้ว ผู้โดยสารตอนหน้า 2 ตำแหน่ง สามารถปรับระดับสูงต่ำตามความเหมาะสมของแก้วได้นะคะ จอสัมผัสทัชสกรีน 7 นิ้ว มาพร้อมเทคโนโลยีกระจกมองหลังอัจฉริยะ ให้คุณมั่นใจด้วยวิสัยทัศน์ที่กว้างและชัดเจน มากยิ่งขึ้นค่ะ เบาะหนังภายในทูโทนสีน้ำเงินดำ ตกแต่งด้านข้างและคอนโซลหน้า ด้วยวัสดุหนังสังเคราะห์สีดำ เดินด้ายสีน้ำเงิน และวัสดุตกแต่งคอนโซลกลางสีดำ Piano Black นอกจาก warranty ที่วิวได้กล่าวมาแล้วนะคะ ก็จะมีแพ็กเกจพิเศษนะคะ ลูกค้าท่านใดที่จองรถนะคะ ก็จะได้โปรแกรม Safe Safe Platinum นะคะ แพ็กเกจนาน 5 ปีหรือ 100,000 กิโลนะคะ ระยะใดถึงก่อน ลูกค้าที่เคยใช้รถนิสสันนำสำเนารถมาแนบ กับการจองรถได้รับส่วนลดเพิ่ม 10,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสายตรงหาวิวได้นะคะ แพ็กเกจ Safe Safe นะคะ ที่ลูกค้าจะได้รับ คือการนำรถเข้าเช็คระยะ โดยที่ลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นเป็นระยะเวลา 5 ปีหรือ 100,000 กิโลนะคะ ลูกค้าสามารถสายตรงนัด test drive กับวิวได้นะคะ
วิวโปรดี ให้ได้มากกว่าเสมอ